การดูแลตัวเองในช่วงโควิดที่กำลังระบาดแบบนี้เนี่ยผมว่าสิ่งสำคัญที่สุดก็คือการดูแลตัวเองให้ร่างกายเราแข็งแรงที่สุดเพราะเมื่อเราแข็งแรงแล้วเราสามารถไปดูแลคนในครอบครัวหรือว่าคนที่เรารักได้ ทุกวันนี้ที่งานทำปัจจุบันก็จะมี รายการท่องเที่ยวนะครับที่ทำอยู่ออกเดินทางตามต่างจังหวัดต่างๆพาทุกคนไปรู้จักสถานที่ท่องเที่ยวใหม่ๆมีรายการออนไลน์ที่ทำเรื่องราวของสุขภาพเรื่องราวของธุรกิจแล้วก็เทคโนโลยีนะครับแล้วก็มีพิธีกรอีเวนต์มี ภาพยนตร์ที่เพิ่งถ่ายจบไปแล้วก็มีละครด้วยที่กำลังจะเปิดกล้องเร็วๆนี้ครับ การที่ได้มาทำพิธีกรรายการสุขภาพเนี่ยผมว่าสิ่งที่มันดีกับตัวเราเนี่ยคือหนึ่งเราได้ความรู้จากคุณหมอโดยตรงซึ่งเป็นความรู้ที่ถูกต้องตามหลักการดูแลสุขภาพอย่างถูกวิธีไปปรับใช้กับชีวิตเพื่อให้เราเนี่ยสุขภาพแข็งแรงออกกำลังกายสม่ำเสมอ พักผ่อนให้เพียงพอเนาะแล้วก็ไม่เครียดกินอาหารให้ครบ5หมู่วันนี้เรากินมะเขือเทศเรารู้สึกว่าเรากำลังได้รับไลโคปินทำให้ผิวเราสวยหรือว่าเรากินกระชายอย่างเงี้ยในนั้นก็จะมีแพนดูราติน A และพินออฟสตอบินที่จะเป็นส่วนที่ช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันแล้วก็ไปยับยั้งเซลล์ของโควิด -19 ได้ดีก็เป็นสิ่งที่เราเสริมเติมเข้าไปในร่างกายร่างกายเราแข็งแรงมากขึ้นครับ อย่างตัวเดลต้าที่ผ่านมาเนี้ยมันจะใช้เวลา 7-14 วันในการที่มันจะออกอาการมาใช่ไหมครับเมื่อเราไปอยู่กับคนที่มีความเสี่ยงที่เขาบอกว่า เขาไปใกล้ชิดกับคนที่เป็นโควิดมาทำให้เราต้องกลับบ้านมากักตัว 7-14 วันแต่ว่าในปัจจุบันเนี่ยที่ทั่วโลกกำลังเจอบ่อยที่สุดก็คือโอไมครอนซึ่งอาการเนี่ยมันแทบจะออกภายใน 3-5 วันการกักตัวก็ลดน้อยลงเหลือเพียงแค่10 วันเท่านั้นอาการก็แทบจะไม่ออกเลยแต่ส่วนใหญ่ที่จะมีอาการก็มักจะแค่คันคอระคายคอก็สามารถทานยาตามอาการหรือว่าพวกฟ้าทลายโจรสมุนไพรไทยแล้วก็อย่างกระชายขาวก็เป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยให้ภูมิคุ้มกันร่างกายเราเนี่ยกลับมาแข็งแรงได้ครับ ด้วยความที่ต้องทำงานหลากหลายเจอผู้คนเยอะสิ่งที่เราต้องใส่เป็นประจำเนี่ยก็คือหน้ากากอนามัยอย่างที่ทุกคนรู้ดีฉีดสเปรย์แอลกอฮอล์ที่มีแอลกอฮอล์เข้มข้น 70% ขึ้นไปถูมือล้างมือสักประมาณ 20 วินาทีฉีดโต๊ะฉีดเก้าอี้ฉีดลูกบิดประตูแล้วก็อย่าลืมฉีดมือตัวเองด้วยแล้วก็อย่าจับบริเวณใบหน้าของเราก็จะดีที่สุดครับเว้นระยะ social distancing กับผู้คนเนี่ยผมว่าก็อาจจะเป็นสิ่งหนึ่งที่ช่วยลดความเสี่ยงได้เวลาไปกินข้าวกับคนในครอบครัวก็ตามก็ต้องใช้ช้อนกลางอย่างที่ทุกคนทราบดีก็จะช่วยลดปัญหาและก็ความเสี่ยงติดเชื้อโควิด -19 ได้เยอะขึ้นมากเลยล่ะครับ การดูแลตัวเองในช่วงโควิดที่กำลังระบาดแบบนี้เนี่ยผมว่าสิ่งสำคัญที่สุดก็คือการดูแลตัวเองให้ร่างกายเราแข็งแรงที่สุดเพราะเมื่อเราแข็งแรงแล้วเราสามารถไปดูแลคนในครอบครัวหรือว่าคนที่เรารักได้การดูแลตัวเองจากภายนอกแล้วการดูแลตัวเองจากภายในก็ถือว่ามองข้ามไม่ได้เลยครับสำคัญมากๆอย่างเช่นผมก็จะเลือกดื่มทิปโก้กระชายขาวที่มีสารสกัดคุณประโยชน์เข้มข้นจากกระชายช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายและก็ยังมีวิตามินซีสูงนะครับช่วยเสริมภูมิให้ร่างกายเราแข็งแรงในกระชายขาวจะมีสารที่เรียกว่าแพนดูราติน A และก็พินนอฟสตอบินนะครับจะช่วยลดจำนวนเซลล์ที่ติดเชื้อได้รับจาก 100% ถึง 0% และยับยั้งการผลิตตัวไวรัสออกจากเซลล์พร้อมรับมือกับโรคร้ายได้ในทุกวันครับดื่มทุกวันภูมิดีทุกวันมา boost ภูมิให้พร้อมจากคลัสเตอร์ไหนก็รอดเสมอครับ